สวัสดีครับพบกับ Nutsu GamerTV ครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปลงดันโอซิลิสกันนะครับ เป็นดันโอซิลิสระดับระดับง่ายก่อนนะครับ ซึ่งวิธีไปก็จะไปเหมือนเหมือนกันกับดันทั่วไปเลยนะครับ ก็คือทางเข้าตรงนี้ ไปที่เมืองอิซุสครับ ปั๊บแล้วก็ทางเข้าก็จะอยู่ที่เดิมครับ หลังจากเพื่อนๆวิ่งมาถึงตรงนี้นะครับ ก็เข้าไปที่ dungeon ทางเม็ดสีแดงนี้นะครับ เป็นเพชรสีแดง AncientPyramid นะครับ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็เราต้องผ่านระดับง่ายก่อนนะครับ ถึงจะไปสู่ระดับยากได้ วันนี้ก็จะพาไปลงระดับง่ายกัน ระดับ normal ก็คือระดับทั่วไปกันนะครับ ก็ของก็จะ drop ประมาณนี้นะครับ เป็นของของส่วนใหญ่จะเป็นของเลเวลห้าสิบนะครับ จะเป็นประมาณนี้ของเลเวลห้าสิบ ถ้าเป็นระดับง่ายก็จะมี drop เป็นชุด อะไรพวกนี้เป็นชุดเป็นอุปกรณ์ จะไม่มีอาวุธกับเครื่องประดับนะครับ ครับหลังจากเราเข้า dungeon มาแล้วนะครับ ให้พยายามวิ่งไปให้เร็วที่สุดนะครับ อันนี้ผมออกตัวช้านะครับ ก็วิ่งไปจนสุดทางนะครับ ให้พยายามให้ Knight วิ่งนำไปก่อน แล้วก็ Priest วิ่งตามไปแล้วก็วาง Sanctuary ไม่ให้ให้ Knight provoke คอย provoke ไว้นะครับ อย่าให้ไปตีคนอื่น แล้ว Priest ก็วาง Sanctuary ไว้เรื่อยๆนะครับสำคัญนะครับคือ Priest กับ Knight นะครับ เป็นตัวเป็นตัวหลักเลยในสำหรับ dungeon นี้นะครับ ต้องมีนะครับ แล้วก็นักธนูอย่างเราก็พยายามทำ damage ให้ได้มากที่สุดนะครับไปวิ่งเร็ววิ่งเร็วโอซิลิสมาแล้ว ก็ยืนหลังชิดกำแพงไว้นะครับ monster มาแล้วก็ยิงยัดไปเลยนะครับ ไปนี่หน้าที่เราแล้ว ก็ยิงอัดไปเรื่อยๆครับ พยายามอย่าแหลมครับ Knight สมควรพยายามยืนอยู่หน้าๆไว้ แล้วคอย provoke แล้วก็ Priest ก็แซง Sanctuary ก็คือ heal Knight ไว้นะครับ ปาร์ตี้เราไม่ได้ damage จ๋าขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเคลียร์มอนไปด้วยวิ่งไปด้วยได้นะครับ เราต้องตั้งตั้งกลุ่ม <laughs> ตั้งกลุ่มกันไว้อย่างนี้ครับ ค่อยๆเคลียร์มอนไปครับ จริงๆ damage ไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ คือขอแค่เราเข้าใจเหมือนกันกับดันแมงทองดันเด็กอะครับ ไม่จำเป็นต้อง damage เยอะ แต่ต้องเข้าใจครับ ครับหลังจากเราผ่านจุดแรกไปแล้วนะครับ เราก็วิ่ง มาตีเจ้าตัว Skeleton Archer กันนะครับ ก็เจ้าตัวนี้ก็ มันจะตีไกลครับ พยายามเคลียร์ได้ก็เคลียร์ไปเลยนะครับ อ๋อติดติดติดอ้าวชิบหายแล้วเอาวิ่งไม่ทันครับ จังหวะนี้ ต้องรีบวิ่งตามเพื่อนให้ทันครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแล้ววิ่ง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  ปีนครับปีนปีนเอ้ยเกือบไม่ทัน โอซิลิสพ่นพิษใส่แล้วนะครับ ขึ้นมาจังหวะนี้เราต้องพยายามตีหัวใจให้แตกเร็วที่สุดนะครับ อ่าตีหัวใจไม่ต้องสนใจลูกน้องครับ ตีหัวใจให้แตกไปเลย พอหัวใจแตกแล้วนะครับ เราก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ จะไปถึงทางเข้านะครับ เป็นส่วนของทางเข้าดันเจียน ไปพบบอสนะครับ อ่าตรงนี้เราก็เคลียร์เจ้าไอซิสหมองูตัวนี้ก่อน อ่าเคลียร์ครับ ยิงยัดไปเลยครับ โป๊ะปะโป๊ะปะ จังหวะนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เราก็เดินเข้าต่อเลยครับ ฮะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เออเฮ้ย นั่นมันมือของอะไร เกิดอะไรขึ้น ไม่ เออ เกิดอะไรขึ้น อ่า เจ้าบอสโอซิลิสปรากฏตัวนะครับ จังหวะนี้ก็พยายามสู้นะครับ ก็พยายามสู้ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ อันนี้คือการลงครั้งแรกนะครับ ก็ ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวก็จะตียัดอย่างเดียวเลยครับ ตียัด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 เข้าไป ก็ ปรากฏว่าครั้งแรกก็เกิดปัญหาขึ้นมาทันทีก็คือ เจ้าบอสเรียกลูกน้องออกมาครับ เรียกลูกน้องออกมาหลังจาก ตีกัน เนี่ย ตอนนี้ยังไม่เรียกนะครับ ก็จะมีเสาออกมา แล้วตอนนี้ก็เรียกลูกน้องออกมาแล้วนะครับ จะทำให้เราสู้เริ่มไม่ไหวนะครับ จังหวะนี้มอนก็เยอะ บ่อพิษก็เยอะนะครับ คนบังบ่อก็แทบจะไม่ไหวแล้วครับ ฮิวฮิวฮิว ล้มไปแล้วครับ คนบังเสานะครับ วิธีเล่นของดันเจียนนี้ก็คือ ต้อง บัง บังเสาฮิว เห็นสีดำๆเป็นเส้นออกมาหาบอสไหมครับ นั่นคือเสาฮิว ที่เราต้องเอาตัวไปบัง หน้าที่หลักของคนที่จะบังก็คือ อย่าตาย แล้วก็บังเสาอย่าให้มันฮิวบอสได้ อันนี้ก็คือพลาดกันนะครับ เพราะว่าลงครั้งแรกยังไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ลงให้ดูแล้วก็บ่อพิษตัวนี้คือบ่อแรงมากนะครับ ตายครับ ครับก็เลยต้องมานั่งคุยกันใหม่ครับว่าจะเอายังไงดีนะครับ ก็ เนี่ยครับก็ให้หยุดตีกันนะครับ หยุดตีกันตอนหลอดเลือดของ บอสเหลือ สามสิบสาม นะครับ อันนี้คือระดับง่ายนะครับ หยุดตอน สามสิบสาม นะครับ ตอนนี้มันคูณ สี่สิบ อ่าแล้วก็ตีนะครับ ตีไปเลยนะครับ ยิงยิงยิง สามสาม สามสี่ อ่ะควรหยุดแล้วนะครับ อันนี้ สามหก สามห้า ดูไว้ดูไว้ สามสี่ ครับ วิ่งหนีครับ วิ่งหนี อย่าไปตีนะครับ สามสาม ละ ตอนจังหวะนี้ต้องรอบอสมันเรียกลูกน้องนะครับ อ่า ตอนนี้ บอสโยนบ่อพิษนะครับ ควรจะอยู่ไกลๆเลยครับ อยู่ไกลๆที่ไป อ่า จังหวะนี้บอสเรียกลูกน้องแล้วนะครับ ให้ ให้วิ่งไปตีได้นะครับ อันนี้คือบอสเรียกลูกน้อง แล้วเสาเกิดพอดี ลูกน้องก็จะหายไปครับ วิธีสู้ดันนี้ก็คือ ทำให้บอสเรียกลูกน้องก่อนเสาจะเกิดนะครับ พอเสาเกิดปั๊บลูกน้องจะหายไป ทำให้เราสู้ได้ง่ายครับ จัง เราจะสังเกตได้ว่าเสาไม่วิ่งมาหาบอส เพราะว่ามีพีทอีกคนหนึ่งไปยืนบังไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ เนี่ยครับ มีคนไปบังเสาไว้ พอเสาหายไปปั๊บพีทอีกคนหนึ่งก็วิ่งกลับมาซับครับ อ่า วิ่งกลับมาซับ อ่า แล้วก็กลับไปบังเสาต่อนะครับ เนี่ยบังเสาไว้ เสาฮิวบอสไม่ได้ เลือดบอสก็ลดต่อเนื่องครับ เพราะเราตีอยู่เรื่อยๆครับ ยิงไปเรื่อยๆครับ คนบังเสาก็บังเสาไปครับ วิ่งมาซับได้ในกรณีที่เสาหมดนะครับ ตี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 จังหวะนี้คือแบบไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ หลังหลังหลอดที่สามสิบสามเนี่ย ให้วิ่งหลบบ่อพิษ แล้วก็คอยยิงไปเรื่อยๆครับ ถ้าใครเอาลูกธนูศักดิ์สิทธิ์มาก็ใช้ลูกธนูศักดิ์สิทธิ์ด้วย อันนี้จังหวะนี้ผมลืม ก็ยิง ไม่นานก็ตายครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ การลง ดันโอซิลิสระดับทั่วไปนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ